ตัวอย่างการกำหนดขนาดและค่าเบี่ยงเบนอนุญาตตามมาตรฐาน เจ ไอ เอส แซด แปดสามหนึ่งแปด การกำหนดขนาดและค่าเบี่ยงเบนอนุญาตชิ้นส่วนภาพประกอบเข้าด้วยกัน
Assembled states.
วิธีที่หนึ่งการกำหนดขนาดรูหนึ่งและเพลาสองที่มีค่าโตสุดและเล็กสุด ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางรูโตสุด สี่สิบบวก ศูนย์จุดศูนย์สองห้า มิลลิเมตร และเล็กสุด สี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ มิลลิเมตร ขนาดเพลาโตสุด สี่สิบบวก ศูนย์จุดศูนย์ห้าเก้า มิลลิเมตร และเล็กสุด สี่สิบบวก ศูนย์จุดศูนย์สี่สาม มิลลิเมตร วิธีที่สองการกำหนดขนาดและค่าเบี่ยงเบนด้วยตัวอักษรตามด้วย ไอ ที เกรด